สวัสดีค่ะ ช่อง Pakapong idea นะคะ วันนี้พาข้าวปุ้นนะคะโอ้ยเปิดพัดลม turn up yes พาข้าวปุ้นนะคะ มาจัดของช่วยป้าปุ้ยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าปุ้ยจะมากิน อาหารเสริม นะคะ ตอนเช้าค่ะ อาหารผิวอาหารเสริมตอนเช้าของป้าปุ้ยนะคะ ค่ะ อ่ะเล่นได้เล่นได้ กินทุกเช้าวันละเม็ดนะคะ นี่ค่ะ บอก มัม มัมมัมมัม เสร็จละ ไป สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ผู้ปุ้ยเพชรอินดี้และก็ Pakapong idea นะคะ วันนี้มาไลฟ์กับข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้นก็ 12 11 เดือนแล้วนะคะ ข้าวปุ้นจะมาช่วยป้าทำงานฝีมือดีไหมคะอ้าวป้าลืมเอานี่ให้ลูกค้า ไง ป้าลืมเอาของให้ลูกค้า เดี๋ยวป้าเอาของให้ลูกค้า yes เดี๋ยวป้าเอาของให้ลูกค้าก่อนแกะอันนี้ออกก่อน ป้าเอาของให้ลูกค้าก่อนนะ แกะกล่องพัสดุใหม่ ลืมของแถมให้ลูกค้าค่ะ ลืมตลอดเลยค่ะ ลืมตลอดเลยนะคะ เนี่ยพัดลมพัดลม fan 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 พัดลมค่ะอ้าว นี่ไง นะคะ ของเป็นอะไรนี่ไง เดี๋ยวป้าจะต้องเอาของใส่ข้างหน้านี้นะคะแล้วก็กลับไปเหมือนเดิมนะคะ ปุ๊บนะคะป้าก็จะปิดกล่องค่ะ ปิดกล่องนะคะนี่ นี่ค่ะปิดกล่องเรียบร้อยแล้วเตรียมส่งให้ลูกค้ากันค่ะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้ข้าวปุ้นมาช่วยป้านะคะข้าวปุ้นมาดูซิว่าป้าจะทำอะไรอันนี้ก็คืออะไรคะอันนี้ก็คือโบนะคะ อันนี้ก็คือ ถุงใส่กระบูนที่มันเป็นสีๆนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น โบ โบ โบโบ โบจิ๋ว แล้วก็เป็นกะละเป็นถาด อะไรอยู่ในนี้ อะไรอยู่ในนี้ดูสิ ว้าว เยอะแยะเลย อ่ะอันนี้ใส่มาแล้ว เอาโบใส่ โบใส่ เอาโบใส่ โบใส่ยังไงคะ คุณชอบไหม คุณชอบไหมคะ คุณชอบไหมคะไปคุณไม่ชอบมาคุณเอาออก ติดกล่อง ติดกล่อง นี่ไง ก็เอาติดปุ้นนี่ไงคะ ติดปุ้นเป็นของขวัญนี่ไง <laughs> เป็นของขวัญนี่ไงว่าเฉยเฉยค่ะเฉยเฉยติดใส่โบอย่างนี้นะ ว้าว <laughs> ไหว <laughs> ย่ามีของเล่นเยอะแยะเลยนะ ที่นี่มีของเล่นเยอะแยะเลยอ่ะอันนี้ให้เล่น อันนี้ what is this? This tube tubes yeah ให้เล่นหลอดนะคะ ให้เล่นหลอดจะได้ไม่อันตรายอ่ะหลอดสีอะไรบ้างคะ blue สี green orange pink orange blue green yellow white white อันไหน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  white คะ อันไหน white คะ วันนี้นะคะก็มาเยี่ยมทุกคนชวนเพื่อนๆทุกคนคุยนะคะ ในช่วงเช้าไม่มีประเด็นอะไรค่ะวันนี้พาข้าวปุ้นมาเล่นด้วยเฉยๆนะคะงงงิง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 ปุ้นชอบค่ะปุ้นชอบค่ะปุ้นชอบห้องลับนี้นะคะปุ้นชอบห้องทำงานป้าค่ะอุ้ยมันร่วง มันร่วง มันร่วงป้าเก็บให้นี่ใส่นี่เอาใส่ถาดนี้เอาใส่ถาดใส่ถาดเร็วใส่ถาดนี้วางนี่วางในนี้ค่ะดึงออกมาวางนี่ให้ป้าวางตรงนี้ วางตรงนี้นะอ่ะเรามาต่อเป็นรูปบ้านนะคะว้ายร่วงร่วงร่วงแล้วร่วงแล้วอ่ะวางตรงนี้ วางตรงนี้ว้าวร่วงร่วงเอาให้ป้าเก็บเหรอ Yes. Why? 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 ร่วงปั๊มวาง ขอ give me, give me, thank you. Why? ออกหมดเลยเอาวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ปุ้นวางไว้ตรงนี้ค่ะปุ้นวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ Yes. เออทำไมเด็กเด็กวัยนี้ถึงชอบวางแบบทิ้งโยนทิ้งก็ไม่รู้เนาะเอาวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ No, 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 no. วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ No.
<laughs> คุณย่าเรียกแล้ว คุณย่าเรียกแล้ว ฮะ ย่าเรียกแล้ว ย่าเรียกแล้ว เฮ้ย ย่าเรียกแล้ว ย่าเรียกแล้วค่ะ ชุบ ไว้ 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 วาง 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 ไว้ <laughs> วันนี้ข้าวปุ้นก็มาเยี่ยมคุณป้าที่ห้องทำงานนะคะ ถ้าเกิดยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวข้าวปุ้นข้าวปั้นจะไปอยู่ที่คลิปข้าวปุ้นข้าวปั้นค่ะ ช่องข้าวปุ้นข้าวปั้นนะคะ ข้าวปุ้นข้าวปั้นอย่าลืมติดตามข้าวปุ้นข้าวปั้นด้วยนะคะ พิมพ์ข้าวปุ้นข้าวปั้นก็ขึ้นแล้วค่ะ ก็จะเห็นเด็กสองแฝดนะคะ วันนี้ข้าวปุ้นก็มาช่วยป้าทำงานเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ เอ๊ะ ป้าจะให้รางวัลอะไรดีนะ เป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายภาพนะ ป้าจะให้รางวัลอะไรดีนะ ป้าจะให้รางวัลอะไรดีนะ วาง เก่งมาก เก่งมากค่ะ เก่งมาก เอาใส่ไว้เหมือนเดิม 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 โอเคค่ะ มีครบทุกช่องทางเลยนะคะ Shopee Pakapong idea ก็มีนะ Facebook Pakapong idea ก็มี สั่งสินค้าได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าจะสั่งสินค้าก็สามารถที่จะแอดไลน์มาที่แอด Pakapong idea ได้เลยนะคะ ว้าย <laughs> ว้าย นี่นะคะ แอดมาตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ สแกนตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาคุยกัน มีอะไรจะสอบถามก็เข้ามาคุยกันได้เลย ปรึกษาได้หมดเลย ทั้งปัญหาเรื่องยา แล้วก็ปัญหาเรื่องการจัดของของขวัญนะคะ ให้กับเวลาจัดงานต่างๆนะคะ โอเค ข้าวปุ้น บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไป เดี๋ยวป้าจะพากลับละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ทางนี้ ทางนี้ นี่ไง ทางนี้ไงคะ คุณผู้ชมอยู่ทางนี้ บ๊ายบาย